ข่าวดีๆแบบนี้ต่อไป ทีนี้เรามาปิดท้ายกันในช่วงนี้กันหน่อยคุณผู้ชมที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเราทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีน้ำท่วม
ค่ะ
นะฮะมีสถานการณ์น้ำเข้ามาเนี่ยก็พัดพาทำให้บางส่วนของสะพานข้ามฝั่งเนี่ยเสียหายกันไป ล่าสุดเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคือทางพี่ๆทหารนะคุณอภิกา
อืมค่ะ
คือยามศึกเรารบ ยามสงบเราพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนนะฮะเพราะว่าทางทหารชุดบรรเทาสาธารณภัย กองพลทหารราบที่ 6 นะครับมีการเข้าไปติดตั้ง และก็วางสะพานหนุนมั่น MFB ฮะช่วยประชาชนในพื้นที่นะครับ ก็ตรงนี้ฮะคืออยู่ที่ร้อยเอ็ดอำเภอเสลภูมินะครับ ก็ถนนที่เชื่อมต่อครับระหว่างหมู่บ้านนาทมหมู่ที่ 9 ถึงหมู่ที่ 10 และบ้าน 14 ตำบลภูเงินกับบ้านน้ำจั่นใหญ่ หมู่ 1 บ้านสว่างหมู่ 2 บ้านน้ำจั่นน้อย หมู่ 8 บ้านหัวคูหมู่ 4 หมู่ 9 และบ้านโนนสวรรค์หมู่ 3 ตำบลบึงเกลืออำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กองพันทหารช่างที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 ครับนำกำลังชุดทหารช่างบรรเทาสาธารณภัยและกองพันทหารสื่อสาร 6 กรมทหารราบที่ 6 พร้อมยุทโธปกรณ์ครับเข้าดำเนินการติดตั้งและวางสะพานหนุนมั่น Modular Fast Bridge ครับหรือว่าสะพาน MFB ซึ่งเป็นสะพานทางยุทธวิธีนะครับ จุดถนนบ้านนาทมตำบล ซึ่งมีประชาชน 1,067 ครอบครัว ในการใช้พื้นที่สัญจรตรงนี้สัญจรไปมาระหว่างหมู่บ้านเข้าสู่ตัวเมืองนะครับรวมถึงขนถ่ายผลผลิตทางการเกษตร โดยถนนเส้นดังกล่าวเนี่ยนะฮะถูกกระแสน้ำจากลำน้ำชี และก็ฝนที่ตกหนักเนี่ยอย่างที่ผมได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้คือไปพัดแล้วก็ทำให้บางส่วนเสียหายกันตั้งแต่ตรงคอสะพานข้ามไปเลยเนี่ยนะฮะอย่างที่เห็นในภาพ ก็เลยทำให้ทางฝั่งของหน่วยทหารขึ้นตรงของกองพลทหารราบที่ 6 โดยชุดบรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารสื่อสารที่ 6 ได้จัดกำลังทหารพร้อมยุทโธปกรณ์ครับเข้าไปติดตั้งสะพาน MFB ในการช่วยเหลือเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่นะครับได้สัญจรผ่านไปมา จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ และมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาซ่อมแซมถนนในเส้นทางบ้านนาทมให้แล้วเสร็จ คือสร้างให้มันถาวรไปเลยนะฮะ
ค่ะ
ตามนโยบายของกองทัพบกต่อไป ทางด้านตัวแทนของอำเภอเสภูมิครับและก็ตัวแทนชาวบ้านนาทมตำบลภูเงิน ก็มีการเหมือนว่าก็ขอบคุณนะฮะทางพี่ทหารฝากขอบคุณมาทางเราเหมือนกันก็ขอบคุณไปถึงพี่ทหารด้วย และหน่วยขึ้นตรงด้วยนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือในการติดตั้งสะพานหนุนมั่น ซึ่งเส้นทางดังกล่าวถูกน้ำเซาะพัดขาดประชาชนเดือดร้อนนะฮะต้องไปใช้เส้นทางอื่นของหมู่บ้านซึ่งมันก็ต้องอ้อมไประยะทางก็ไกลกว่าเดิมนะมันก็ยังแพงอยู่นะฮะก็เลยก็ออกมาขอบคุณทหารนะครับที่ช่วยเหลือมาในครั้งนี้ครับไปฟังเสียงกันสักเล็กน้อยครับ
ก็เป็นบุญของภูเงินเนาะค่ะเนาะ ทหารท่านมาดูแล ค่ะชาวจิตอาสาตำบลภูเงินพี่น้องทั้งบ้านนาท่มสามหมู่ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เจริญเจริญนะคะเด้อ
แหม